สวัสดีครับอาจารย์เบิร์ดนะครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้สู้ๆนะไลฟ์คืนที่สอง
ขอบคุณครับ
กำลังใจกำลังใจจาก เอฟ ซี ได้ยินเสียงอย่าง
อันไหนครับ
เสียงอย่างอย่างนี้เสียงโอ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 
โอ้โฮ ลูกพี่กับลูกน้องเพิ่นน่ะ
ปา ด
ครับ
อีหยังอีกบ้านี่
หมดเสร็จไหม
ปาดโพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
สั่งเหยียบหมา
มาซ่อนมามาเอาแม่เอาจักดอกนะ
ตีกวางจนเจนเขาดักลูกติดกับอาจารย์
ปาด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรละเดี๋ยวนะ
หอดการหอดเสียนปะเนี่ย
ตัวเป็นไงไหนละมันมือขึ้นตื่นปวดวะ
เด้อ
ปาดอุ้ย
โอ้ย
บ่เหยียบแต่บ่เหยียบก็เจ็บแล้ว
เออเอาไหมไหมไหม
เราเฮ็ดน้ำหนักดีเลย
เดี๋ยวเออ
ตัวเด็กจับขาใส่ไหมเหยียบสองสองขาเลย
โอ้ยอย่า
หนึ่ง
สองสาม
เออเออเออ
ตีกลองได้บ่น้องมื้อแลง
เดี๋ยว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 เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
มันปิดไหม
เออเออละอะไรเส้นนั่นแหละเออ
ปา
โอ้ย
เบื้องหน้าเราจริงจัง
เดี๋ยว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 หาก่อน
เบื้องหน้า
เออเออ
เนี่ยด้วยบัดนี้
เออเออเดี๋ยว
ผู้ที่สิตายเลยทั้งหลัง
ทางหลังเบื้องหน้าทางหลัง
ผู้นี้
เอาเดี๋ยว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 มันจะบ่ถือ
บ่
เออละเออเออละละเส้นนั่นแหละ
เอ้ยเป็นตามีแห้งหาย
จักอะไรเส้นจักอะไรกระดูกแหมมันแข็งดอกกันไหม
หนึ่งครับ
เออละโอ้
เหยียบมันสิตกแตกว่ะ
เอาโอ้ย
ปา
ไอ้ว่ามันขึ้นวะนี่
ด โอ้ขึ้นบ่
โอ้ยยังโอ้มันคือยางจังสิ
ว้าว
มันคือยางเวสีบ่แม่นเลย
ถึกเส้นเด้าได้นี่ตาตา
โอ้ยเฮ็ดจังไดนี่ฮะ
ถึกเส้นเด้า
ตาล
โอ้เมียวะเนี่ย
โอ้ใครก็บอกว่า
สุดยอดเลยจานตาล
มันนี่ย่างแบบ
แม่นบ่บ่แม่น
ขาจังสิแหมมัน
ตีกลองหลายอยู่บ่
จะปากไปไหลเฮ้ยเงือดไหลซะยกเข้าท่วงตาไม่งั้นเป็นสี่ล่ะ
เออ อืม
เฮ้ย
ซ่อนซ่อนเสือไหมเสือคู่จินคู่จินก็จานตาลเสือคือกันเลยจักไฟเป็นไฟ
ยอมผมแดงคือกันบ่ได้เด้อนี่
เอออย่าอย่าไปยอมผมแดงได้ก็สิลงกัน
ไปเที่ยวงานไปเที่ยวงานบางทีไปหาเรื่องแต่บางทีถือตี ไปเที่ยวงานมือแรกบางทีถือตี
แต่ว่าอาจารย์เบิร์ดหนาแล้วเนียนเนาะหนาแล้วขาว
โอ้เพิ่นใส่เพิ่นใส่ครีมตัว
อืม
เอาล่ะเพิ่นมีออร่าตัว
อ่า
อืม
มักสาว
มักสาวเหรอ
ในตลาดก็ถ้าครีมมักสาวโลด
สงสัยมักสาวกรอบแน่นอนเลย สงสัยมักสาวกรอบ
เอาไปครับ
มักสาวกรอบหรือบอกกับมักสาวน้ำหวาน
น้ำหวาน
น้ำหวานอยู่บ้านบนไหม
ประมาณนี้ โอ้
โอ้สมกันอยู่ด้วยเนาะ
สมแล้วเนาะ ล่มมายืนบังได้สบายเลย ขอบคุณกำลังใจเด้อ
บ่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 มีแล้ว
อืม ต่อไปเราก็จะซ้อมแล้วครับ อาจารย์นีโน่ก็มาแล้วนะครับอาจารย์อิงก็มาแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สิว่าให้ฟัง
ครับ
อาจารย์โจอันเราออกรถมาใหม่
มาจังไหนมัน
อีหยังเลขคือตรงกันแท้ อือ ทะเบียนฮะ โพดโพอีหลีขนลุก
รางวัลที่หนึ่งรอบนี้
เนาะแน่นอนแล้วล่ะ
นี่เอารางวัลที่หนึ่ง ให้มันถือจักสองเจ้าสามเจ้าผุนน้อยอยู่โดมสาวหน่อยรางวัลที่หนึ่งไหม
ครับ นุ้ยจอหนา
ซ้อมแม่ คือว่าสิซ้อมร้องเพลง
ซ้อมอยู่ครับ ซ้อมอยู่ครับ
โอ้ แม่น
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
อย่าปากดัง อย่าปากดัง
เลขที่เคลื่อน
มันสิเคลื่อนมันสิเคลื่อน เออ จารย์เปียกสู้ๆนะครับ ทานข้าวแล้วใช่ไหมครับ
ข้าวเที่ยงบ่ได้กินครับ
พร้อมจวดพร้อมจวดวันนี้
เพื่อน
ครับ
เพื่อนเล่นใส่กับหางเครื่องลำไยอะไร เส้นเส้นพริกเลยครับ คุณตาลเหยียบให้ได้ปะ
ครับป้าด ยูทูบเบอร์เฮา
อาจารย์ส่งให้ไหมครับเดี๋ยวแกแล้วค่ะ
ยูทูบเบอร์เฮา
เดี๋ยวส่งให้ไหมตอนนี้แหละเสร็จแล้ว อะไรไม่ต้องงง
เอ พี โอ ก็มาแล้วนะครับ พี โอ พี โอ ก็มาแล้วนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ไหมแต่ไม่ต้องงง
อ่ะ ซ้อมกันนะครับ ครับพี่น้องนะครับผม โอ้ท่าน ท่านนี่ก็มีก๋วยเตี๋ยวครับผม สวัสดีครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว บักเดหน่อยกับมาน้ำหมูบ่พอกันจักมือเฮา
สวัสดีครับผม บ่พ้อกัน สามสี่มื้อแล้วครับ
ไปไสมา
นั่นก็ไปเรียนออนไลน์
อืม
คันอยู่นี่ก็สิบ่ได้เรียน
เอาเส้นเล็ก เอาเส้นเล็กใส่น้ำแบบกุจุอ่อนไหม คลุกคลิกคลุกคลิก
แม่แล้วแล้ว
อ่า
แฟนอยู่ไกลอยู่ไกล
วันนี้ทีมทีมไฟเรามีมาลัยให้คนละ
ส่งตามสื่อ ถึงงาน
นิดหน่อยนะวันนี้
ในเวลา
ทั้งหมดกี่คนรู้ถึงสิบคนไหม
ส่งกระแสไปตามคืน
ป๋าอำนาจกี่คนทีมป๋าอำนาจกี่คน
และทุกวันคืนไม่นาน
ทีมป๋ามี สามสี่
สาม
แฟนไกล
ประมาณฮะ
ยังโทรมา
เออ
สี่ประมาณแปดครับ
ถามข่าว
แปดคนเนาะโอเค
เจ็ดแปด
คอยติดตามข่าว
นู่นแหละตอนเลิกนู่นแหละเด้อ
ของสาวน้อยบ่เว้นผลงานดีเยี่ยม
ขายดีจริงๆ
แม่นดังเดิมโอ้ยเด้
สามตัวไทย
อ
ฮะ
ฮะ สามตัวไทย
จังเอาจะท่านถาม มันสิลุยมันสิลุย
สมมุติตามท้องเรื่อง
คุณครับพี่น้อง
ข้าพเจ้าเองมีนามมีเรียกว่า เท่าคำฝอย เข้ามา คำฝอย เสด็จพ่อตั้งชื่อให้เพราะว่าข้าพเจ้าเองเป็นคนที่บ่ปากบ่เว้า มีพี่น้องอยู่สามคน พี่น้องอยู่เว้าเป็นเมิดเว้าเก่งเว้าดีเว้าเก่งเว้าดีเว้าบ่เซิงข้าพเจ้าเป็นคนที่บ่ปากบ่เว้านั่นเลย
ซ้อมนะครับซ้อมนะครับผม มันซ้อมนะครับแต่ว่าผมที่มากินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ โอ้ยอ้าว อ้าวข้าพเจ้าเองได้ทราบข่าวว่าพระเจ้าสามน
ได้แล้วค่ะ
ชี้แจงลูก
จ้าอู้พี่น้องพี่อะไร
ข้าพเจ้าดีใจหลายเพราะชี้แจงลูกสาวสนิท
กินกันเด้อ กินน้ำกันบ่
เพราะมีแขกชวนกันข้าพเจ้าไปติดเซิง
บอสโจเลี้ยงใช่ไหมวันนี้
ติดเซิงฮะ เอามา ติดเซิง เข้าใจบ่ ถ้ามาติดเซิงเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองทำไม
อืม
ฮะ
นะครับ
หมา
สมก็บีบักนาวใส่อีกมันสม
เป็นอย่างเสือ เอาแม่
ตัดกันไหม
เอา
น้ำส้มกับบักนาวมันบ่ถือกันนี่ต้องตัดกันนี่
ก็ดีใจหลายๆเขาสิไป
พอดีไหนวะ
ลูกกันออกไปที่ถึงรางวัลที่หนึ่งท่านเด็กมาจากเมืองไหน
แต่มันหวานเกินก็เอาพริกใส่พอดี
อาสีอยู่อีกแล้ว
อ๋อจัดเปียงเป็นตาแสบใช่ปะ
อ๋อ
ครับ
เอา
เขาเจ้าก็เป็นตาแสบแท้
ที่ต้องเอา
ของผมก๋วยเตี๋ยวแตกน้ำเอาเจาะครับ
เดินทางมาจากแดนโสมเกาหลี
ผู้ซ้อมก็ซ้อมไปนะครับผมผู้กินก็กินกันไป
มาเมื่อนี้ได้เข้าได้เข้า ว่าเท่าสามารถประกาศหาลูกเขยให้กับลูกสาว บ้านเมืองของเขาน่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้องพุ่น
นั่นล่ะมันอยาก
หลังจากซ้อมแล้วก็มากินพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
คือใส่เพชรใส่ทองนี่ของไว้
เติมพลังเติมพลังครับ
มาแต่เมืองไหนเนาะ
ข้าวสวนข้าพเจ้าเอง มีนามไปแล้วว่าฮากิ ฮากิตามนั้นครับ
เดินทางมาจากเมืองไหนเนาะ
เดินทางมาจากมาลายู บ้านเมืองของเรานี่กำลังถูกแพ้ภัยคือกัน
กะปิแซ่บๆ
แต่ผู้ขี้คุยเนาะนี่
โดนลงมาแล้ว
กะปิพี่น้อง
ส่วนตัวของเราเองเป็นเจ้าของสวนยางลงมือมาลายูเอง พ่อยางไปใส่กิวซูมอง ว่ามือแล้วมือแล้ว ผู้นี้เรากินยางรถคนนั้น นี่
เออ
ไอ้ที่มันแตกใส่เจ้าเลยเนาะ
โอ้โห อันนั้นอันว่าคนละเขา
เอาเหรอ
ครับ
ให้ยูกีดบ่เหี่ยวใส่พอ ออกเสือน้อยพอ
กินยาแก้ป่วยกับลดทุกข์
ข่อยได้เจ้าเดียวหรอกงวด
กินอย่างเดียวกระเป๋าสามพันก็ระวังดีๆเรา
ครับ
เราเป็นไปแล้วฉันไป
จุดประสงค์นี้ของข้าพเจ้าก็สิมาหาลูก
มาพี่น้องมา
เอิ้นไผเดิน
มาหาเมียคือกัน
แม่นแล้ว
เอาเอาเอา
เดี๋ยวพี่น้องในคลิปอ่ะ
มีพาราถามไปพร้อมกัน อันผู้เรียนน้ำดำอยู่ทางไหน
พวกนี้ฉัน
พูดทางนี้ก่อน
เออ อีฉันนี่คุณจะได้
เอาไปทางนอกครับโอ้โอ้ทางนอก แล้วทางทางนี้ มาจากทางไหนกันเนาะ
สบายดี
โอ้ย ถ้ามาสบายอีฉันก็มาที่นี่ละมา
โอ้ย สบายดีแปลว่าสวัสดีนะ
กินแล้วก็เมื่ออาบน้ำพี่น้อง
ข้าพเจ้าเองมาจากเวียงจันทน์ข้ามน้ำข้ามโขงมา
ใส่สุดใดมื้อแลง
มาหาลูกหาเมีย
จุ่มน้ำหอมแล้วเนาะ
ข้ามน้ำข้ามโขง ข้ามของเจ้าของ
คือว่าใส่เงาะป่าคือเขา
บ่
แม่น้ำของจ้า
มันจะมีเงาะใบกับเงาะบ่ใบเด้อล่ะ
ข้ามน้ำข้ามของมามาหาลูกหาเมีย
อย่าว่าเหรอ
เอาอีหลี
โดน บ่ได้ถูกใจเลย
เอ้า เป็นหยัง
เขาบ่ได้มักผู้หญิง
แล้วท่านมาเอง
แต่งหน้าดำๆตัว
พ่อกับแม่ข้าพเจ้าบังคับข้าพเจ้ามา
ใส่หมวกใส่วิกแล้วก็ใส่โจงกระเบน
ข้าพเจ้าต้องมาตามหน้าที่
โดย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 ทำตามหน้าที่โดยโดยกตัญญู
มึงเผ็ด
เอาแต่เดี๋ยวจะไปพร้อมกัน อะ มาจากไหนเนาะหัวยังหยองทั้งนั้นมาแต่เมืองไหนเนาะเล่ๆดำๆนี่เนาะ
ครับเผ็ด
ก็มีอันถุงเท้าขาวจักคู่
อืมกูเดียว
มากิน
ว่าสิหาซื้ออยู่จบทีมนี่ล่ะ
มาจากไหนนี่ท่านมาจากไหน
มาจากเมืองเขมร กระดอนทง เวงเทิง ยาวแข็ง
ว่าเผ็ด
เอาเสร็จแล้วเนาะเอา อ่าเทิงเนาะอ่ะดอนทง
ครับพี่น้องครับ
โอ้
เพิ่มพลังเพิ่มพลัง
เวงเทิง ยาวแข็ง
โอ้
เป็นจังไหน ชื่อ โอ้ชื่อชื่อโอ้
อืม
อ่า
มามือนี้มีจุดประสงค์ว่า
ไปกันส่งใจให้ทำไมแปลบ่
ไม่อยากอะ
อยากเซอร์กัน
โอ้ยฉันจะประสงค์อยากจะ
เออ
โอ้
เขาสิรอบจักซ้อมจักรอบวะ
บ่แน่ใจ
กำลังกำลังซ้อมครับผม
จะได้ไปเอาต้นกฐินมาไว้ สั่งน้องเขาอยู่
อืม ยืมขอสองต้นเด้อ ขอย
ยี่สิบต้น
ขอยต้นหนึ่งกับแม่ยังต้นหนึ่ง
กองกองละร้อยหนึ่ง สิบกอง
อืมอืม
เจ้า
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
โอ้เวง